สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับบรรยากาศของวันที่ 29 พฤศจิกายน กับลำโพง TD1 12 นิ้ว1คูณ1ลำโพง 350 วัตต์ และดิจิตคอม 40 network ในตัวเมื่อวานนี้ run sub bass เทอร์โบกับ sub bass BV 2 วันครับวันนี้ก็ เร่ง TD1 ส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาเมื่อวานก็ TD1 ไปเกือบ 20 กว่าใบครับแต่ไม่ได้อัปเดตเมื่อวานครับเมื่อวานไม่ได้อัปเดต TD1 ประมาณเมื่อวานนี้กับ 36 ใบ วันนี้น่าจะทะลุจันบัสถึง 70ไหมวันนี้
70ครับผม
70 ใบครับวันนี้ประมาณ
70 ใบครับออเดอร์
70ใบครับนี่ดูออเดอร์ครับประมาณ70 กว่าใบ นี่ครับเป็นออเดอร์ที่กำลังออกมา วันนี้น่าจะ 70 ใบนะครับ TD1 12 นิ้วนะครับลำโพง 350 วัตต์ นี่ตะแกรงเราก็เตรียมพร้อมตะแกรงครับติดฟิลเตอร์ไปเรียบร้อยเดี๋ยวเตรียมส่งมอบกันครับ อุปกรณ์นะครับนี่เตรียมส่งมอบลูกค้าสั่งจองเข้ามาแล้วก็ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วชุดนี้เป็น6คูณ6นะครับ6คูณ6แล้วก็4คูณ4นะครับ นี่ครับ4คูณ4 6คูณ6อุปกรณ์ต่างๆท่านที่สั่งจองเข้ามาก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ที่อุบลราชธานีครับนี่ TD1 12 นิ้วลำโพง 350 วัตต์แหลมยูนิตคอมสีดูงานสีครับนี่ครับไปดูงานสี ลูกค้ามองเห็นเป็นไงครับเม็ดสีครับดูเม็ดสีครับเนี่ย นี่ครับหนาดีไหมครับเม็ดสี เป็นสีโจตันครับสีโจตันที่เราพ่นเนี่ยครับนี่ผมจะให้ลูกค้าดูครับงานสีนี่บอกว่า ไม่เน้นเปลืองครับ ไม่เน้นเปลืองก็คือ ไม่ต้องกลัวว่าจะเปลืองก็คือเราพ่นเต็มที่ครับในงานสีนะครับ นี่พ่นแบบฉบับแบบว่าไม่ต้องกลัวเปลือง นี่ครับนี่งานฟิลเตอร์ครับนี่ฟิลเตอร์เราติดครับดูครับฟิลเตอร์ครับนี่สวยๆครับนี่ฟิลเตอร์ตะแกรงปั๊มโรงงานนี่ให้ลูกค้าดูครับ ก่อนที่จะเป็น TD1 ก็จะผ่านกระบวนการประมาณนี้ครับเป็นการประกอบ 29 พฤศจิกายน กี่โมงนะจันบาสประมาณกี่โมง เดี๋ยวดูเวลาอัปเดตเวลาสดๆแล้วทุกวันนะครับที่ร้านนะวันนี้
บ่าย 2:27ครับ
14:27 นาทีเบิร์ดบ่าย 2:27 นาทีนะครับ เนี่ยวันนี้ก็น่าจะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เตรียม packing นะครับนี่เตรียมประกอบแล้วก็เตรียม packing ครับ เตรียมประกอบก็เตรียม packing ครับ กับ TD1 12 นิ้วนะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับมีประกอบเสร็จก็เป็นแบบนี้ครับนี่ ใส่เฟรมสลักสวยๆนะครับนี่ เตรียมอุปกรณ์เตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ TD1 12 นิ้วนี่ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วนี่เป็น BV 18 นิ้วด้านในก็กำลังเตรียมชุด4คูณ4นะครับ จะดีกำลังเตรียมชุด4คูณ4ให้ลูกค้านะครับ ที่สั่งจองเข้ามา เนี่ยอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมแล้วไปแอบดูจันดิมตอนนี้ก็เตรียมส่งมอบครับ นี่ครับในห้องสตูดิโอที่เรากำลังลองระบบเสียง นี่ครับเข้ามาก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับนี่เตรียมอุปกรณ์ครับนี่ นี่ก็เป็นชุด4คูณ4ครับกำลังลองระบบเสียงครับ ลูกค้าก็กำลังลองครับกำลังเตรียมอุปกรณ์เตรียมชุดต่างๆครับ4คูณ4ที่1 12 นิ้วนะครับนี่สีน้ำตาลก็สวยครับสีน้ำตาล เนี่ยเวลาโดนแสงครับสีน้ำตาลครับนี่สวยแบบนี้ครับสีน้ำตาลน้ำตาลแบบ ฉบับสีรถยนต์เลยครับที่เราใช้นี่ครับ ลูกค้ากำลังประกอบเจบินให้ลูกค้าครับ ถือก็เป็นมาตินครับมาติน18 นิ้ว 18 2ครับมาติน18 2นี่ครับมาติน18 2ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 3,200 มั้งตัวนี้ครับหรือ 4,200 ครับ18 2ที่เท่าไหร่นะตาราคา โปรเท่าไหร่ตัวนี้นะ 4,200 ไหม หรือ 3,200 เลยครับไปดูโปรโมชั่นอีกรอบครับตัวนี้ครับ เพราะตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวขายตัวที่18 2เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าสั่งมา เดี๋ยวได้เป็นตู้เบิ้ลไปลงผับครับเราก็ทำเป็นตู้มาตินเบิ้ลให้ครับ ข้างละ4ใบนี้ก็กระเดื่องแน่นๆนะออกนุ่มๆลึกๆครับตัวนี้ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นรุ่น นี่ครับนี่ เป็นรุ่น2นี่ครับนี่ TD2 หรือว่า TD2 ครับนี่ TD2 ปะทะ18 นิ้ว18 2เป็นตู้เบิ้ลทั้งสองตัวครับ ตู้เบิ้ลทั้งสอง ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับโปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้านนะครับลำโพง นะ350 บาทแหลมมิดิตคอมซีซี network ในตัวอุปกรณ์ต่างๆก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันท่านที่กำลังมองหาเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆครับนี่นะครับ ให้ชมกันสดๆทุกวันนะครับทุกคลิปก็ถือว่าเป็นคลิปสดๆทุกวันที่อัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันกับโปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะฮะ085 631 3001 092 756 6497นะครับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับท่านที่สั่งจองก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับนี่กำลังเตรียม อุปกรณ์รับต่างครับวันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกัน PS 12 นิ้วก็มีโปรโมชั่นนะครับนี่ก็จอ LED ใช่ไหมครับนี่
ครับผม
จอ LED ก็กำลังเซ็ตครับนี่กำลังเซ็ตโดย ทีมงาน จานลุ่งครับกำลังเซ็ตระบบ อยู่ข้างในครับกำลังเซ็ตระบบจอ LED ขอบคุณทุกการติดตามนะครับบรรยากาศอัปเดตที่อุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับ